กับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา Channel ครับผม โอเค กิจกรรมนี้จริงๆมันมา2วันละ ระยะเวลากิจกรรมเนาะ วันที่20ใช่ไหมวันนี้ เดี๋ยวดูก่อนดูรายละเอียดเข้าไปกันดูอีกทีนึง นี่ ระยะเวลาชวนเพื่อนกลับมารับของ ให้ดียิ่งขึ้นเนาะเขาจะมีหลายรางวัลเลย อ่ะน้องๆดู ตาลายมาไปไหนแป๊บนึง พอแก่แล้วสายตาเริ่มยาวแล้ว กิจกรรม มี รับรางวัลวันที่13 กุมภาเลยเหรอ เขาจะเป็นประมาณว่า ทำไมระยะเวลากิจกรรมเนี่ยมันจะมีเก็บแต้มเห็นไหม400จะได้ฮีโร่ถาวร500ได้เป็น heroic 800ได้เป็น legend นะ 1,200เราได้เป็น limited สีส้ม เห็นไหมน้องๆเรา ขั้นแรกนี่มันจะเป็นอันนี้ฮีโร่ พอ400ปุ๊บก็เป็นเปลี่ยนเป็น heroic อ่ะทำไมเปลี่ยนวะ heroic อ๋อนี่ heroic 500ว่ะ อ๋อ400เป็นฮีโร่นี่500เป็น heroic อย่าเพิ่งเลือกนะพี่บอกก่อนอย่าเพิ่งเลือกนะ แล้วก็800เราจะเป็น legend เห็นไหมนี่ก็เป็น skin legend โอ้ legend ที่ดีเยอะเลยเนี่ย โอ้ แล้วก็มี เด็กมา เอาสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ ป้ารีวิวแป๊บนึงลูก อ่ะจะรีบพยายามทำให้เสร็จเร็วๆนะ ก็ เนี่ยมันชาร์จได้เนาะน้องๆจำพวกกิจกรรมที่มันชาร์จได้ใช่ไหม นี่พอครบ 1,200 อ่ะมันจะเป็น skin legend เอ้ย limited สีส้มมันก็จะ rare หน่อยเห็นไหม โอ้มีดาซี่บัตเตอร์ไฟฮายาเตะโอ้ฮายาเตะนี่สวยเลยแล้วก็มีซานิส เตียวเซียน อาเซนกา ดาซี่นี่สวยนะมาจ้า นี่ถ้ามีแล้วขึ้นมีแล้วเห็นไหม เราดูให้ดีๆเนาะ อย่าเพิ่งกวนป้าได้ไหมลูกเมื่อกี้ก็นอนอยู่ทำไมพอป้ารีวิวกิจกรรม RV ก็ต้องตื่นมาทุกที ขอให้ป้าทำเร็วๆนะขอร้องขอป้าทำเร็วๆแป๊บนึง แล้วก็ มีไอริ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นโซนโหเฟอร์เรนติโนมังกร แล้วก็ วีล่า พี่ว่า เฟอร์เรนติโนเนี่ย rare นะแล้วก็ไอริ มาจ้านี่เคยแจก ดาซี่นี่ก็ ถือว่า rare อยู่บัตเตอร์ไฟเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยน้องๆเล่นตัวไหนน้องเลือกเอาแต่ก็อย่าเพิ่งเลือกเนาะเผื่อน้องๆทำไม่ทันเนาะพอใกล้เวลากิจกรรมเนี่ย ตอนนี้กิจกรรมมันยังไม่เปิดมันยังรับไม่ได้นะมันยังล็อกอยู่เห็นไหม อ๋อไม่ใช่พอแต้มเสร็จปุ๊บอ่ะพอถ้าครบ400อ่ะมันน่าจะปลดล็อกแล้วเราเลือกได้แค่ครั้งเดียวนะฟังไว้ให้ดีเลือกได้ครั้งเดียวเราอย่าเพิ่งเลือก เผื่อเราทำไม่ทันเนี่ยเราไปชวนเพื่อนเห็นไหม ยิ่งเพื่อนที่คนไหนที่เรา เขาไม่ได้เล่นนานเนี่ยแต้มมันก็จะเยอะเห็นไหม เราก็ส่งไปให้เพื่อนเราได้เห็นไหมเนี่ยเราส่งให้เพื่อน เราส่งไปเพื่อนเราน่าจะต้องกดรับก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่มีตัวยกตัวอย่างอยู่มีตัวหนึ่ง ที่ไม่ได้เล่นนานละ คือถ้าเรามี ID รองอย่างเงี้ยเราก็สามารถส่งไปให้เขาได้เนาะแต่ ID รองพี่ก็เล่นบ่อยอยู่นะ เราดูชื่อเพื่อนอย่างเงี้ย อะไรของแกวะ อะไรเนี่ย แกทำอะไรของแก อ๋ออยากดมอยากดมแล้วทำไมต้องไปอยากดมตอนที่ป้ารีวิวด้วยวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะโอเคไม่เป็นไร แวะไปดูแลเขาก่อนอ่ะ ก็ไม่งั้นเราก็ชาร์จได้นะเนี่ยสมมุติว่า แต้มชาร์จอ่ะเราชาร์จได้ปุ๊บปุ๊บมันก็จะชาร์จของเราได้นิดหน่อย แต่ว่าเราชาร์จได้อีกหนึ่งครั้งนะด้วยการ ช่วยเหลือเพื่อนนี่ปกติเราจะช่วยเหลือเพื่อนได้หนึ่งครั้งถ้าเราไม่ได้เล่นเกมนะ เนี่ยอย่างนี้ เราก็ส่งโค้ดไปก๊อปไปเห็นไหม เราแชร์ก็ได้เนี่ยเราก๊อปไปก็ได้ก๊อปกดตรงนี้ถ้าเราแชร์ไปให้เพื่อนอ่ะสมมติแชร์ไปใน Messenger อ่ะ ลองแชร์ไปให้แฟนพี่ดิให้เขาเห็นไหมอ่ะ แชร์ให้ตัวเองได้ด้วยวะตลกวะ จริงเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> อ๋อแชร์ไปใน Messenger เราอ่ะเรากดกลับก่อน อ่ะ มันก็แชร์ไปที่ LINE อ่ะลองแชร์ไปที่ LINE แฟนพี่ดิ ปึ๊บ เฉพาะครั้งนี้ แชร์ไป เอาแชร์ไปเอากดยากจังวะ อ่ะ LINE อ่ะแชร์ไปให้แฟนพี่กด แชร์ อ่ะแชร์แล้ว แบบนี้เขาต้องไปกดรับอีกทีนึงนะ แล้วเราถึงจะได้อันนี้ขึ้นมา เดี๋ยวพี่ลองกดเข้าไปดูใน Messenger พี่นี่มันขึ้นไหมเมื่อกี้ที่พี่แชร์ไป สดๆเลยนะลองดู อ๋อนี่มันขึ้นอ๋อมันแชร์ของตัวเองมันต้องแชร์ของเพื่อนสิวะแชร์ของตัวเองได้ยังไงวะงงวะ อ่ะ ก่อนนะ มีหลายคนที่ไม่ออนนะแต้มเยอะอยู่40 20อ่ะนี่สบายสบายสไตล์เราอ่ะเดี๋ยวพี่ลอง อ่ะส่งไปที่อีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวพี่ไปกดรับมาดูว่าแต้มจะขึ้นไหมนะ เดี๋ยวพี่ที่ขอไปลองกดรับดูก่อนแป๊บนึงนะ มันเครื่องนั้นมันไม่ได้เข้าไปนานไงมันต้องโหลด patch แป๊บนึง คนที่ไม่ได้เข้านานๆเข้ามาโหลด patch เลยนะ เฮ้ยพี่กดแล้วนะ ชาร์จไม่ได้เราลองเข้ามาดิ เรากดเข้ามาที่สกินฟรีตรงนี้ มันไม่อยู่ที่กล่องไม่น่าใช่ แต่ถ้าเราก๊อปโค้ดไปอ่ะได้แน่นอน นี่พี่กดแล้วนะ เมื่อกี้นี้ มันไม่ขึ้นว่ะ อ่ะเอาอย่างนี้ก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก๊อปโค้ดนะ ตรงนี้ก๊อปโค้ดปุ๊บอ่ะสมมุติเราจะไปวาง ให้อีก ID หนึ่งสมมติเราก๊อปไว้อย่างนี้เรามาวางไว้แบบนี้ เดี๋ยวกูคุยกับตัวเองได้ด้วยเหรองงอ่ะวางโค้ดปุ๊บอย่างนี้นะ จึ๊บ กดออกมาปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเราสลับไปเข้าอีก ID หนึ่งเดี๋ยวเรา เอาไปวางดูว่ามันขึ้นไหม คือเราต้องเล่นหนึ่งตานะเราต้องเล่นตรงนี้ ตอนนี้ช่วยเหลือเพื่อนได้อีกหนึ่งครั้ง จริงๆถ้ามันไม่ขึ้นมาอย่างนี้น้องๆมาตรงหน้าตรงนี้นะ ปุ๊บอย่างนี้มันจะขึ้นว่า สกินฟรีอยู่ตรงนี้กดเข้าไป อ๋อนี่ไงมีวันอยู่นะเห็นไหม มันเขียนอยู่ วันที่20เดือน1ถึงวันที่13เดือน2เห็นไหมเดือน1เดือน2มันชอบเขียนแบบงงๆเข้าไปก็เอ๊ะเมื่อกี้พี่ไปกดแล้วนะมันทำไมไม่ขึ้นวะงงมากอ่ะเดี๋ยวสลับ ID ไปดู ID ตัวหลักแล้วกัน เดี๋ยวไปให้ตัวหลัก skin น่าจะมีแล้ว พี่สลับ ID แป๊บนึง มาพี่มาตัวหลักละ ตัวหลักปุ๊บ อ่ะถ้าเราจะช่วยเพื่อนใช่ไหม เรากดช่วยเพื่อนตรงนี้ปุ๊บ อ๋อนี่ไงนี่ไงมันเขียนอยู่ว่า ถ้าเราเล่น5ต่อ5หรือจัดอันดับ1ครั้งเราจะช่วยเพื่อนได้ อีก1ครั้ง อ่ะเดี๋ยวเราวางโค้ดเมื่อกี้นี้ที่เราก๊อปมาวางปุ๊บ วาง ปุ๊บ กดยืนยันช่วย ปุ๊บ กดแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปดูตัวโน้นว่ามันขึ้นไหม อ่ะพี่กลับมา ID เนี้ย เอ๊ะมันขึ้นป่ะเมื่อกี้นี้อ้าวมันไม่ได้เด้งขึ้นมาอย่างนี้หรอวะ เอาแล้วเมื่อกี้เด้ง <laughs> ลืมก๊อปของตัวหลักมาวะ กำ แป๊บนึง ช่วยเหลือ ก๊อป อ่ะสลับไปอีก ID ดิ อ่ะพี่มาอีก ID แล้วมันวางโค้ดกันได้หรือเปล่าถ้าวางโค้ดก็ได้ก็เอาโค้ดมาวางไว้ตรงใต้ลิงก์พี่นะใต้คลิปพี่เราช่วยกันแล้วกันอ่ะ ตอนนี้มีแต้ม182อ่ะกดปุ๊บโหขึ้นนิดเดียวเองอ่ะชาร์จเองอ่ะ อ่ะลองช่วยเหลือเพื่อนเมื่อกี้ถ้าน้องๆสังเกต อ่ะช่วย2ครั้งแต่อย่าซ้ำกันอ่ะ คุณช่วยเพื่อนสำเร็จแล้วขอบคุณที่ชาร์จ เอ้ยมันไม่เหมือนกิจกรรมคราวก่อนเนาะเวลาเราช่วยเพื่อนแล้วเราสามารถชาร์จได้อีกอ่ะ เดี๋ยวลองชวน โอ้ไม่ได้เล่นนานเลย ชวน ตัวนี้เข้าไม่ได้ ID นี้โดนแฮ็กไป ได้ เราไปชวน คนที่เราคิดว่าเขาจะมากดให้เราได้ อ๋อนี่ชวนแฟนพี่ก็เล่นก็ยังได้18นะเห็นไหม เฮ้ยชวนกูได้ด้วยเหรอ อันนี้ชวนตัวหลักด้วย ชวนตัวเมื่อกี้ด้วยอะ ชวนตัวเด็กแฟนพี่ดิอะ มันคือประมาณนี้น้องๆอย่าเพิ่งรีบกดรับของนะเลยเพิ่งเลือกเพราะมันเลือกได้ครั้งเดียวพี่ย้ำอีกครั้งหนึ่ง มันไม่เด้งปึ๊บขึ้นมาเลยอ่ะ งงเหมือนกัน นั่นแหละระยะเวลา20ก็นับไปตั้งแต่วันนี้ก็ได้นับไปจนถึงเดือนหน้าวันที่13เนาะของน่าจะรับได้วันที่13ลองอ่านรายละเอียดดู อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมเขาเขียนอยู่ว่ารับได้เพียงรางวัล1ชิ้นเท่านั้นเนี่ยลองดูไหม อ๋อนี่ก็คือ skin ทั้งหมดรายละเอียดเลือกได้1ชิ้นเท่านั้น ตอนนี้ก็เลือกไม่ได้ใช่ไหมยังไม่ถึง แล้วถ้าเราเล่นเราน่าจะ กดได้อีกครั้งหนึ่งนะชาร์จอะ งงมากเลยทำไมชาร์จมันไม่เด้งวะ เฮ้ยเหมือนมันขึ้นเลยว่ะเห็นป่ะมันไม่ต้องขึ้นให้กดนะ เมื่อกี้มัน2 2 1ป่ะมันขึ้นเป็น36เนาะขึ้นมานิดนึงอะ กดไปเรื่อยๆอะ เราจะไปเชิญใครที่แต้มมันนั้นได้วะ ลองกดดูนะน้องๆแล้วลองเอาโค้ดไปวางกันดู แต่ที่แชร์เนี่ยมันงงว่ะไม่งงว่ะ ไม่รู้แฟนพี่กดให้ยังเมื่อกี้นี้ ตอนเราแชร์ไป ลองแชร์ดูนะน้องลองแชร์ดู skin ถือว่า skin ดีนะ แต่ก็เหมือนบอกว่าอย่าเพิ่งเลือกดูแล้วกันเพราะว่า ถ้าเราเลือกไปแล้วอะถ้าเราเลือกฮีโร่ไปแล้วเราก็จะรับ skin heroic ไม่ได้เนาะ รับได้แค่อันเดียวเหมือนที่เขาบอกอะเรารอเลือกถ้าแต้มเราถึง800เนี่ยโอ้นี่เพิ่งจะวัน2วันเองมา200แต้มแล้วอะ ลองคิดดูว่า ถ้า10วัน โอ้10วันก็800ก็ไม่ยากเนาะแต่ไป 1,200 อาจจะยากว่ะ นะ 1,200 นี่แม่งดูยากหน่อยแต่ถ้า800นี่พอได้นะพอเป็นไปได้ legend หรือไม่ได้ยังไงก็น่าจะได้ heroic กันนะทุกคนเลย โอเคครับประมาณนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยกัน พี่ก็งงๆอ่ะมันไม่เหมือนอันเก่าเนาะอันเก่ามันแบบพอเรา เล่นปุ๊บแล้วเงี้ย มันก็สามารถแบบ รับของได้เลย พอเราเล่นตาหนึ่งเงี้ยเราก็ ก๊อปลิงก์เพื่อนเหมือนเวลาพี่เล่นกับแฟนพี่สองคนอ่ะก็จะสลับกันอย่างเงี้ยไปเล่นตัวเด็กทีแล้วก็มาเล่นตัวหลัก แล้วก็จะช่วยกันได้2ครั้งเนาะแล้วก็เอาโค้ดวางสลับกันไปสลับกันมาก็ไม่ต้องให้ใครช่วยกันไง ก็เลยได้ฮีโร่ฟรีพวก skin ฟรีบ่อยอยู่เนาะ ก็มันเป็นชื่อกิจกรรมมันเป็นชวนเพื่อน ที่ไม่ได้ออนไลน์กลับมาเล่นเห็นไหม มันน่าจะดีนะ ไอ้แต้มพวก70นี่ดูเยอะมากเลย เฮ้ยแต่พี่มี ID เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่ลองกดก่อนเลยปึ๊บ ชวนไป จะลองสลับเข้าไปลองให้ดูอีกทีว่าน้องๆสังเกตนะตอนนี้มัน236นะเดี๋ยวพี่ลองสลับไปดูพี่พยายามจะทำให้เห็นภาพสุดๆไม่เข้าใจลองคอมเมนต์ถามไว้เดี๋ยวก่อน ตัวนี้มันเป็นเพื่อน ตัวนี้60เลยอะ เชิญเพื่อนสำเร็จก็จะขึ้นว่าเชิญเพื่อนสำเร็จนะ40ปึ๊บ อ่ะเชิญไปอีกที อ่ะเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ลองไป ล็อกอิน ดูตัวพวกนี้ก่อนแป๊บนึงมาดูนะเมื่อกี้จำไว้นะเท่าไหร่นะ จะสามารถรับของรางวัลเลเวล1ถึงเลเวล3ในวัน ที่25มกราคมเป็นต้นไป ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ22อีก3วันเนาะ นี่พี่มาอยู่ ID ตัวเด็กแฟนพี่ละ กด ปึ๊บ มันช่วยเหลือได้2ครั้งนะเดี๋ยวลองเอาโค้ดเมื่อกี้นี้มาใส่นะมันได้ไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวดู ใส่โค้ดไปปุ๊บ เอาโค้ดหายอีก เวนกราฟมันกลับมาหนึ่ง อ่ะไปก๊อปโค้ดมาที่เราไปวางไว้เมื่อกี้ วางไว้ปุ๊บ จำกัดเลยไหม มันได้แค่2ครั้งนะช่วยเพื่อนได้2ครั้ง ก็ต้องเอา ID อื่นมาใส่ ID นี้ให้ช่วยได้ เชิญเพื่อนสำเร็จแล้วแต่พี่งงมากเลยแล้วเพื่อนเราจะไปรับตรงไหนวะ เนี่ยเชิญปุ๊บ พี่หาข้อข้องใจแป๊บนึงพอเราชวนเพื่อนปุ๊บเราต้อง ไปรับตรงไหนวะ ช่วยเพื่อนเหรอไปรับตรงนี้ปะ ช่วยเพื่อน ไม่ใช่มันไม่มีให้กดเนาะ หรือว่ามันจะขึ้นเองอัตโนมัติวะ เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปดูตัวเมื่อกี้นี้ พอเรากดเข้ามาแล้วเมื่อกี้มันเท่าไหร่นะ236ใช่ไหม แล้วก็มีกิจกรรมวันนี้นะวันนี้ไม่มีอะไร2 skin 99 99 ปองพี่ถือว่าคุ้มแล้ว skin ซิปอย่างเงี้ย โอ้โหตอนนั้นเปิดโอ้โหกินกาแฟ ไออะไรนะ ไอที่เป็น triple อ่ะโอ้โหกินตาเหลือกเลยในกาแฟ ตอนนี้มาขาย skin ละ40กว่าบาทโอ้ถ้าเราไม่รีบเราก็ได้หมดนะดูเนี่ยมี skin สวยๆหลายอันเลยเรากดซื้อเนี่ย2อันเนี่ย แค่99แล้วก็ skin อาเลนหรือ skin ของอาดูอินเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 2,900 ประมาณนั้นไม่เกิน เต็ม max เลย เล่นแบบเต็ม max ยังไงก็ 2,900 กดเข้าไปให้ดู หน้ากิจกรรมนะพี่สรุปรวมๆให้ไปเลยรวมไปอ่ะ เนี่ยพอเล่นลบครบ299เราก็จะได้อันนี้อีกเราก็เลือก3รางวัลก่อนตอนแรกอ่ะ เลือกไป เลือก นี่ ครบ299เราก็จะได้ skin อันนี้อุ้ยมันก็ได้หลาย skin อยู่นะเนี่ยถ้ารวมๆแล้วอ่ะ 2,900 ก็ได้ประมาณ5 skin แล้วแต่เนาะเนี่ยเปิดหมดเนี่ยประมาณ 2,900 ไม่เกินนะน้อง skin อาดูอินหรืออาเลนก็เลือกเอาอาเลนหมาป่า วงแหวนนี่ก็ พี่ว่าแพงแพงเกิน 2,000 กว่าบาทอะจะเอาวูคองอะประมาณนั้น แล้วก็มีอะไรอีกไม่มีละ เดี๋ยวสลับไปดีนู้นนะ เฮ้ย ไอดีนี้มีตังค์ด้วยเหรอวะ เฮ้ยร้านค้าพเนจรกด1ปองนี้อยากกด ร้านค้าพเนจร ร้านค้าพเนจรนี่ก็ จะบอกว่าคุ้มไม่คุ้มดีโอ้คัมภีร์แดงอันนึงก็ถือว่าคุ้มอยู่ ไม่เอาไม่กด กดทีเดียวพอแล้ว สอนให้เขากดนะเขาเห็นเราก็อยากจะกดนะเดี๋ยวสลับไอดีนู้นก่อนไปดูกันว่าแต้มขึ้นไหม ตอนแรก236นะ ไอ้บ้ามันก็ไม่ขึ้นนะ เมื่อกี้พอเชิญไปตัวนู้นพอเราเข้าไปมันก็ไม่มีให้รับอะไรเนาะ มันรับตรงไหนอะ แต่ถ้าช่วยกันได้แน่นอน ดูในคลังก็ไม่ขึ้น ไม่มีอะไรให้กด อ่ะเอาเป็นว่าน้องๆเข้ามาแล้วก็ ช่วยกันแล้วลองเอาโค้ดวางไว้นะไม่รู้ว่าต้องเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้เขียนไว้ป่ะเขาเขียนไว้ไหมว่าเป็นเพื่อนกันไหม ลองอ่านรายละเอียดอีกทีดิ ชวนเพื่อนมารับยิ่งได้ของมากขึ้น เลือกของรางวัล ได้ครั้งเดียวเขียนแค่นี้ จะรับได้วันที่25โอ้มีแค่นี้เอง เนี่ยก็มีแค่นี้เขียนไว้แค่นี้ ไม่ได้เขียนว่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนาะ ลองเอาโค้ดวางไว้ที่ลิงก์พี่แล้วกันเผื่อแบบมาช่วยกันนะ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ กิจกรรม ROV มันก็มีมาเรื่อยๆอ่ะก็ดูอะไรที่มันคุ้มก็ค่อยเล่นนะ หรือไม่งั้นก็มาติดตามช่องพี่ไว้ ถ้าอันไหนมันดูคุ้มพี่ก็จะมารีวิวอันไหนไม่คุ้มพี่ก็ไม่รีวิวนะเสียไปเยอะละเอาตามเล่นเกมเอาที่พอสนุกพอ เอาเติมได้ที่เราแต่คุ้มอ่ะ อย่าไปเติมเยอะเลยคนที่เขาขายของเขาก็ เข้าใจใช่ไหมเวลาคนขายของขายอะไรอย่างเงี้ยเราพี่ไม่ได้พาดพิงถึงคนอื่นนะเขาก็อยากจะให้เราไปเติมของที่ช่องเขานั่นแหละอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นค่าสนับสนุนการทำช่องเนาะแล้วแต่แล้วกันแต่พี่จะบอกว่าการ เติมเกมเข้าไปเยอะๆอ่ะ มันก็ส่งผล ถ้ามันส่งผลกับการดำเนินชีวิตของเราอ่ะเราก็ ถ้าใช้ชีวิตลำบากแล้วเอาเงินไปเติมเกมหมดอันเนี้ยมันก็ไม่ได้นะเราเก็บไว้แล้วก็เติมแต่ความพอดีนะกิจกรรมฟรีมันก็มีเยอะๆเนาะ โอเคครับ เตือนจากใจเพราะว่าพี่ก็เคยพลาดพลั้งมาแล้วในการ เติมเกมมาหลายๆเกมแล้วก็พอเกมมันเจ๊งไปก็ เสียดายอ่ะเอาคืนมาไม่ได้ถือว่ามันซื้อความสุขแต่ว่ามันก็ซื้อความสุขเยอะไปเราก็ซื้อความสุขแบบที่เราพอจะซื้อได้ไม่มาก ก็พอนะโอเค ดูแลตัวเองด้วยฮะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะฮะเป็นเด็กดีของพ่อคุณแม่ของครูของสังคมและเป็นเด็กดีของพี่ต่อนะครับอ่ะบ๊ายบายให้น้องโบ โอ้บ๊ายบายโอ้บ๊ายบายบ๊ายบายแบบเหงาหงอยวะเพราะว่าโดนเบรกไว้ <laughs> ไปแล้วครับ ใครมีกิจกรรมใครมีรายละเอียดกิจกรรมนี้ก็ มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆไว้ได้นะบางทีมันอาจจะตกหล่นตรงไหนพี่ก็ขออภัยด้วยนะพี่ก็รีวิวตามที่พี่เข้าใจนะครับผมโอเค บาย พี่เพิ่มเติมให้หน่อยหนึ่งเมื่อกี้พี่เข้าไปดูในไลน์มาเว้ย มันขึ้นแบบนี้ในไลน์แฟนพี่ปุ๊บพี่ส่งไป มันขึ้นแบบนี้กดตรงลิงก์เข้าไปมันขึ้นแบบนี้ skin เห็นไหมมันขึ้นให้เรานี่อ๋อกดคัดลอกชวนอย่างนี้ ลองเข้ามาอ่านรายละเอียดดูอีกทีนะตรงนี้ดูอ่านในไลน์ดูอ่านง่ายกว่า เนี่ยแล้วก็แชร์ กดคลิปนี่ก็แชร์อย่างนี้อาจจะง่ายกว่าเนาะ โอเคครับ